สำหรับคนที่กำลังอยากหารายได้ใน TikTok นะคะ มีอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือการทำ TikTok Series นั่นเอง แล้ว TikTok Series คืออะไรนะคะอ้อมองว่ามันเป็นเหมือนคอร์สออนไลน์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นเราเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมคะ ชอบออกกำลังกายมากๆเลย แล้วก็เลยอยากทำคลิปขาย ตรงนั้นเราสามารถที่จะสร้างคลิปนะคะ แล้วก็เอาคลิปตรงนั้นเนี่ยเอามาใส่ขายเป็นซีรีส์ใน TikTok ได้ อาจจะยกตัวอย่างชื่อคลิปว่า ห้า วิธีสร้างซิกแพคเร่งด่วนนะคะ หรือเราชอบทำอาหารนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาความชอบตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นคลิปได้ เราอาจจะมีสูตรลับการทำน้ำพริกอะไรบางอย่าง เช่นสูตรลับการทำน้ำพริกปู เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อได้สูตรลับการทำน้ำพริกปู แล้วก็บอกขั้นตอนวิธีการต่างๆนะคะ ทำเป็นคลิปรวมไว้เสร็จแล้วก็นำมาขายใน TikTok Series ก็ได้อีกเช่นกัน หรือแม้กระทั่งคนที่มีคลิปใน TikTok อยู่แล้วนะคะ แน่นอนล่ะ TikTok เนี่ยเขาอำนวยความสะดวกให้โดยการสร้าง playlist นะคะ หรือทำ playlist ไว้ให้เราเพื่อแยกประเภทคลิปไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็จะมีบางท่านที่ดูแล้วอาจไม่สะดวกในการที่จะไปหาดูใน playlist นะคะ เราก็สามารถรวมตรงนั้นเอามาขายไว้ได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่น วิธีการเปิด TikTok Shop อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็รวมคลิปทั้งหมดนะคะนำมาใส่ไว้ในซีรีส์เพื่อขายก็จะลดระยะเวลาในการที่จะ search หาคลิปของคนดูนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องการตั้งราคาเนี่ย TikTok เขามีราคาไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง ตัวเราเองก็สามารถจะเลือกคลิปใส่ซีรีส์แล้วก็ตั้งราคาไว้ได้อย่างเหมาะสมได้เลย แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำ TikTok Series นะคะ เราจะต้องผ่านเกณฑ์คุณสมบัติดังต่อไปนี้ก่อนค่ะ
หนึ่ง เผยแพร่วิดีโอมากกว่า สาม รายการในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา สอง มีบัญชีสาธารณะที่ไม่ใช่บัญชีธุรกิจ ซึ่งไม่ได้ใช้โดยรัฐบาล นักการเมือง และพรรคการเมือง สาม มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คน สี่ มีบัญชีอยู่ในสถานะที่ดีและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สำหรับชุมชน ห้า มียอดเข้าชมมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา และ หก มีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีค่ะ ถ้าใครมีคุณสมบัติครบแล้วก็ไปดูวิธีการสร้างซีรีส์ในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ